คู่นี้เป็นคู่ที่สี่พิกัดเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมครับเพชรกันทัดเอ็ม
ลุยมวยไทยไปกับช่องแปดครับ Muay Thai Super Champ มีมวยรอบคู่สุดท้ายคู่ชิงชนะเลิศห้ามพลาดครับ ตบขวาแทงซ้ายเอาครับจิ้มหนึ่งสองครับทางด้านของ โอ้โหโดนเหมือนกันครับ
แม่ก็ลุยเข้าหานะครับทางด้านของครูตูฮาแต่ว่าแม่เข้าไปรับแข้งซ้ายแบบนี้เลยครับ
โอ้โห
มันจะค่อยๆสร้าง
อะไรให้โกอินเตอร์เอา ชาวต่างชาตินั้นยอมรับว่าเคี่ยนเสียบไปทีนึง กดไว้
ตลอดนะครับครูตูฮานครับ เดินเบียดได้โอ้โหบวกหมัดขวาครับ แม่เปิดเกมเดินเต็มสูบแล้วครับตอนนี้เพชรกันทัด
เดินเร็วขึ้นนะครับ ดูยกนี้ดูเหมือนจะเดินเร็วขึ้นครับเพชรกันทัด ไม่ประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเลยครับแทงซ้ายทีหนึ่ง สับศอกซ้ายทีหนึ่งครับแม่เริ่มจะโยกเยกโยกเยกเหมือนกันครับยักษ์ใหญ่
เป็นข่าวไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือว่าศอก
แม่
แหม
แค่สะดุ้งครับ
แล้วครับครูตูฮานครับยกนี้
แม่เพชรกันทัด
นั่นแหละครับพยายามต่อยขวา
เพชรกันทัดก็ฉลาดนะครับไม่ถอยเลยครับ เดินขู่ปลาไว้แม่มาจับนะครับ แปลกจริงๆครับ ไม่ใช่ว่าไม่ทราบว่าฉีดน้ำหอมกินอะไรนักมวยชอบตามมา อืม
โอ้โห แหม่ลูกนี้ครับตับไตนี่สะเทือนแน่นอนครับแข้งซ้ายเพชรกันทัดหวดไปหนักๆครับ ลุยแหล่แล้วครับมาวงในบ้างครับลอดลัดมาตี
กีรายนี้สู้จริงๆครับ ไปถอยหลังนะครับเดินต่อยนี่มีโอกาสนะครับ ต้องกัดฟันเดินต่อยนะครับ ทางด้านของ
แหม่พยายามจะเกาะครับเกาะวงในครับขอเกาะในหน้าเอาเกาะแล้วก็ตีครับ
โอ้โห สิงจุกความเสียดเลยครับ
นี่ครับโอ้โหเต็มปากเต็มคำครับดูครับเข่าแต่ละเข่าของเพชรกันทัดครับ
อืม ซ้ายอีกแล้ว นู่นครับด้านล่างครับโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปครับหมวกสีขาวๆนู่นแหละครับ
Unanimous decision for the red corner.